พี่น้องอสมครับสิ่งนี้ห้ามทำนะครับใกล้วันแล้ว ใกล้วันแล้วนะครับที่ฌกสอสมจะแจ้งให้ธกส หักเงินนะครับหักเงิน สิ่งนี้ห้ามทำเด็ดขาดนะครับพี่น้องครับย้ำอีกครั้งหนึ่ง สำหรับ หักเงินสงเคราะห์จากคู่สมรสนะครับ จะหักพร้อมกับอสมที่เป็นสมาชิกฌกสนะครับ ดังนั้นมีหลายท่านเลยนะครับบอกว่า รอให้ค่าป่วยการเข้าบัญชีอสมก่อน แล้วค่อยโอนจาก บัญชีอสมไปให้คู่สมรสแบบนี้ไม่ถูกต้องครับ เพราะว่าเมื่อธกสหัก จากบัญชีอสม ก็เท่ากับว่าธกสก็หักจากบัญชีคู่สมรสเช่นเดียวกัน นะครับดังนั้น ถ้าเกิดท่านรอให้ค่าป่วยการเข้าแล้วโอนเข้าบัญชีคู่สมรสเท่ากับว่าเดือนนี้คู่สมรสจ่ายไม่ทันครับ คู่สมรสจะ ค้างจ่ายนะครับจะมีบัญชีค้างจ่ายดังนั้นถ้าค้างจ่ายสองรอบ สมาคมก็จะยื่นเรื่อง ให้ หมดสมาชิกภาพได้นะครับพี่น้องครับดังนั้นย้ำอีกครั้งหนึ่งห้ามเด็ดขาดเลยครับห้ามทำนะครับ กรณีที่ รอเงินเข้าบริการเข้าบัญชีอสมก่อนแล้วค่อยโอน เข้าบัญชีคู่สมรสเพื่อให้หัก เงินสงเคราะห์ฌกสอสมนะครับไม่ถูกต้องนะครับพี่น้องครับก็ฝากบอกต่อฝากแชร์ต่อด้วยนะครับสิ่งแบบนี้ห้ามทำนะครับพี่น้องครับ พี่น้องครับวันนี้หมอชาติมาพบปะพูดคุยเพียงเท่านี้ก่อนนะครับแล้วพบกันใหม่ในคลิปถัดไปนะครับพี่น้องครับสวัสดีครับ